โอ้เอาครับ
นาทีทองครับโอ้โห
แต่ว่าดูครับจะฟื้นหรือยังไม่ฟื้นครับโอ้ยตายังลอยอยู่ครับตายังลอยอยู่
เจอครับเจอศอก
โอ
โอ้
ก้านคอก้านคอ
เอาอีกแล้วครับ ก้านคออย่างเดียว
ไอ้ยา
โอ้โห
โอ้โหเวลานั้นเยอะเหลือเกินครับ
อือ
เอาครับดูครับจะรวบ
นี่มันยิ่งกว่าเพชรสำโรงอีกครับ
ก็สำนักเดียวกันครับ
ศอกมา
ข้าว
ประเภท
ศอกมาครับดูครับ
หอม
ดู
เกิดอะไรขึ้นดูนะครับจังหวะโอ้ยก้านคอครับ โอ้โห ปั้ง บิดลงไปเลยครับเงาะ แต่ว่านับแปดนะครับปั้งเนี่ยครับเตะก้านคอลูกนี้ห้าหมื่นถ้าทำสำเร็จ ถ้าเป็นยกสุดท้ายรับไปหนึ่งแสน ช้าช้าชัดๆจาก super slow ครับ เป็นอื่นไปไม่ได้ครับก้านคอครับ แข้ง ฟาดก้านคอแต่เงาะยังไม่ไปครับไม่เชียร์แล้ว
โอ้ ยกนี้เป็นเกมเอาคืนของเผด็จศึกนะครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกก็เปล่า